สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ครับ ส่วน ประกอบของหน้าเว็บเพจ จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆก็คือ ส่วนที่ 1 คือส่วนหัวของหน้าเพจ ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ตอนบนสุดของหน้า และเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของหน้า เพราะเป็นส่วนที่ดึงดูดผู้ชมให้ติดตามเนื้อหาภายในเว็บไซต์ มักจะใส่ภาพกราฟิก และสร้างความประทับใจส่วนใหญ่ จะประกอบด้วยพวกโลโก้อะไรต่างๆนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือ Page Body หรือส่วนของเนื้อหา ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ตอนกลางของหน้า ใช้แสดงข้อมูลเนื้อหาของเว็บไซต์ ซึ่ง ประกอบด้วยข้อความตารางข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ ต่อไปส่วนที่ 3 เป็นส่วน ของท้ายของหน้า หรือ Page Footer ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ด้านล่างสุดของหน้าเว็บ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ มักวางระบบนำทางที่เป็นลิงก์ข้อความง่ายๆ และอาจแสดงข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อหาภายในเว็บไซต์ เช่น ชื่อเจ้าของเว็บ ข้อความแสดงลิขสิทธิ์ วิธีการติดตั้งหรือ ขออภัยครับ วิธีการติดต่อกับผู้ดูแลเว็บไซต์ อะไรต่างๆนะครับ โดยปกติส่วนหัวและส่วนท้ายมักจะแสดงเหมือนกันในทุกๆหน้าของเว็บเพจครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เริ่มแรกครับ คลิกที่ไฟล์ New นะครับ หรือจะกด Ctrl N ก็ได้นะครับ แล้วแต่ครับ แล้วแต่ความถนัด ก็เลือกที่ blank page page type เป็นเลือกเป็น HTML นะครับ ส่วน layout เลือกเป็น none ส่วน dot type เลือกเป็น HTML5 นะครับ แล้วกด create ทีนี้ การสร้างเว็บเพจนะครับ ต้องประกอบด้วยตาราง ตารางเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากนะครับ เพื่อ จะได้ไว้จัดข้อความและข้อมูลต่างๆ อะไรแล้วแต่นะครับภายในเว็บไซต์นะครับ เพราะจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อย ต่อไปเราจะเริ่มสร้างตารางกันนะครับ ไปที่ insert Table ผม row ผมจะปรับเป็น 3 นะครับ ส่วนคอลัมน์ผมจะปรับเป็น 3 ขนาด ของตารางก็ จะประมาณ900 พิกเซล ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาจะปรับประมาณนี้กันนะครับ ส่วน อันนี้ผมจะขอปรับเป็น 0 นะครับ แล้วกดคลิกโอเค ชึบ เราก็จะได้ตารางมาแล้ว ทีนี้เราจะ ปรับตารางให้มาอยู่ตรงกลางของเว็บก่อนนะครับ ซึ่งก็ปรับที่property ด้านล่างนี้ครับ โดยคลิกที่ตารางก่อน ปรับตรงนี้ซึ่งอ่านอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ จะกด counter หรืออะไรสักอย่าง center center แปลว่าตรงกลางนะครับ กดเข้าไป นี่เราก็ได้ตรงกลางแล้ว นี่เราจะขยายตารางโดยการคลิกที่ตารางนะครับ ขยายปุ๊บเดี๋ยวสักครู่นะครับ ขยายฟึบ ซึ่ง ที่ผมบอกไปว่าตารางจะมี 3 ส่วน ซึ่ง ก็จะมีส่วนบน ขออภัยครับ ส่วนหัวของหน้าเว็บนะครับ แล้วก็ส่วนเนื้อหา แล้วก็ส่วน ท้าย นะครับ ซึ่งอันบนนี้ผมจะทำเป็นส่วนหน้านะครับ ด้วยการประสานเซลล์การคลุมดำที่ตาราง แล้วก็ประสานเซลล์ก็จะได้อย่างนี้ครับ ได้แล้วครับเนี่ย ส่วนที่2ก็เป็นส่วนเนื้อหานะครับ ก็จะการคุม ประสานเซลล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ประสานเซลล์ข้างล่างซึ่งเป็นส่วนของท้ายของหน้านะครับ เอาไปครับ ประสานเซลล์ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะขยายสักหน่อยนะครับ จะได้อย่างนี้ ทีนี้ อันนี้ผมจะเลื่อนไว้เป็นไว้สำหรับ การทำปุ่มนะครับ ไว้ กดไปหน้าถัดไปถัดไปได้นะครับ ส่วนเว็บเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเกี่ยวกับอาเซียน แต่ก่อนอื่นเรามาเซฟกันก่อนนะครับ กดไปที่ไฟล์ save as ที่ ผมจะเซฟไว้ที่ drive C นะครับ เซฟไว้ที่ เว็บ นี่ ตั้งชื่อว่า index .html นะครับ ได้ทำการเซฟ เสร็จแล้วนะครับ เราจะไปใส่รูปภาพกันก่อน คลิกขวานะครับ เลือก อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไปที่เมนู insert นะครับ ที่ image นี้เราก็จะเลือกรูปภาพนะ ซึ่งผมก็ไปหามาแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ในเว็บ ตัวนี้จะเป็นส่วนของแบนเนอร์นะครับนะ โอเคไป ทีนี้เอา นี่ต้อง จัดตารางให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี้เราก็จะได้แบนเนอร์มาแล้ว ทีนี้ก็ทำการเซฟครับ เสร็จแล้วตัวนี้จะเป็นส่วนของ ปุ่มหรือเมนูนะครับ ซึ่งก็จะด้วย ไปเลือกที่insert นะครับ table ขออภัยครับเป็น layout นะครับ spine menu bar นะครับ กดไป อันนี้จะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกแบบที่2ทีนี้ เราก็ทำการ ขยับมัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เราจะทำการขยับมัน โอ้ left ทางซ้ายเป็น top ขยับมัน อยู่ทางซ้าย นี่เดี๋ยวจะทำการขยายมันก่อน ซึ่งก็ไปดูตรงที่CSS style นะครับ ตรงนี้ ดูก่อน ที่ก็ไปตรงไหน อันไหน ตรงไหนก็ได้ นี้จะไปขยายมัน นี้ เราขยายดูนะครับ สัก500 พิกเซลลองดู apply ทำไมเป็น อะไรนะขออภัยครับ เดี๋ยวมีปัญหานิดหน่อยครับ แป๊บหนึ่งครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้อันล่างก็จะเป็นส่วน เป็นส่วนท้ายของหน้าเพจนะครับ ซึ่ง เราจะทำการใส่ชื่อผู้จัดทำลงไปนะครับ เริ่มจาก ให้มันอยู่ตรงกลางของตารางก่อนนะครับ เยี่ยม โอ้ เมื่อกี้จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร ได้แล้วครับทีนี้ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ในของเว็บเพจก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็มี แบนเนอร์แล้วก็เมนู อะไรประมาณนี้ แล้วก็ ชื่อผู้จัดทำตัวนี้ก็จะเป็น แล้วแต่นะครับ มันเป็นคล้ายๆกับ ไว้โปรโมทเว็บ นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปในช่วงที่ทำเสร็จแล้วนะครับ นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของแบนเนอร์หรือส่วนของ ส่วนหัว ของหน้าเว็บเพจนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนเมนู ส่วนตัวนี้จะเป็นคือส่วนตรงกลางก็คือ ส่วนของเนื้อหานะครับ แต่นี่มัน เป็นรูปภาพนะครับ ส่วนล่างสุดก็คือเป็นส่วนท้ายสุด ของเพจนะครับ ก็ซึ่งจะเป็น ชื่อของผู้จัดทำนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง preview ดูก่อนนะครับ ทำการกดที่รูปโลก ก็คือ preview in Chrome ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เมนูนี้ก็เราก็สามารถกดได้นะครับ เห็นไหมครับ หรือถ้าใครสนใจอยากจะทำ ปุ่ม นะครับ ปุ่มลิงก์นะครับ ที่สวยกว่านี้ เดี๋ยวผมจะให้ ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เผื่อใครสนใจ ครับ สำหรับวันนี้ จบเพียงแค่นี้ครับ